เจริญพรญาติโยม มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันเข้าพรรษา ปี 65 ไทบ้านกำลังมาใส่บาตร ประเพณีบ้านเฮา แต่เก่าแต่เดิม ฝนก็ตก เข้าพรรษา ปีนี้ฝนตกฮ่ำ ตกแฮง ตกแต่ตี 4 เข้าเดี๋ยวนี้ ปีนี้รู้สึกว่าแฮงกว่าทุกเที่ยวเด้อ ญาติโยมเอ้ย ใส่บาตรก็ใส่ไปก่อน อันนี้มันซ่องฟ้า ฟ้าหยังก่อซ่องเจ้า ฮะ ซ่องเจ้าซ่องหยังก่อ
ซ่องเลย
ซ่องของเจ้านะ ชื่อว่าไง
ฟ้าสาง
ฟ้าสางตัวเนาะ
เข้าตลาดแลงก็ได้
ตลาดแลง ของนี่ล่ะเจ้าของฟ้าสางตลาดแลงของบ้านโคกไม้งาม หลวงตาบ่ได้ถ่ายโดน เพราะแต่ได้ซื้อกล้องใหม่ ได้ถ่ายห้าหกคลิปนี่แหละ ก็สับห่างนะครับ อย่างหนึ่งถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวปิดแล้วเปิดแล้วไปถ่ายนี่ ก็ได้ถ่ายลงคลิป ผมก็ห้าหกคลิปอยู่แล้ว คนกำลังติดตามหลาย มันตัดออกหมดเลยว่าซั่น กำลังมีโฆษณาแล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องสนับสนุน กำลังมีสปอนเซอร์
โอ้ เจ้าฮอดหมื่นไป
โอ้ย
นะ
หลายแล้ว หลายแล้ว
ติ๊กต็อกมันหลายอยู่แล้วของข่อย แต่ว่ายูทูบบ่ทันได้ เบิ่งบรรยากาศ ญาติโยมกำลังใส่บาตร ต้องทำพิธี ญาติโยมกำลังหลั่งมาใส่บาตรไปเรื่อยๆ พุทโธ อบตเนี่ย มีหยังสิเว้ากับญาติโยมไปก่อนก็เว้าไปก่อนนะ เอาไม่เอา มีหยังอยากเว้า เว้ากับญาติโยมไปก่อน เว้าไป เว้าครับญาติโยมไปก่อน เว้าไปโลด เว้าไปตัวเข้าพรรษาปีนี้ปีหยังก็ว่าไปสั่นตัวพอ วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษาก็ว่าไปสั่นตัวเนาะ โอ้ยว่า วันเข้าพรรษาวันวิสาเข้าพรรษา
พี่น้อง อาสาลหะบูชา วันเพ็ญเดือนแปดเนาะ วันออกพรรษา ก็รู้สึกว่าพี่น้องเนาะโอ้หลายนะครับ ผู้ใดก็แบ่งไปเอาเด้อผู้ใดก็ไปมารอบุญ
ไปเลิศ ไปเลิศเอานี่วะ
ฝนตกกันแข้ง
เอายับออกอันนี้ยับออกไปหันน้ำนี่แม่ยับออกไปแล้วก็พระเขายับมานี่
น้ำแดงกันร้อย เพราะว่าเป็นวันออกพรรษา เป็นประเพณี ปี 12วันเพ็ญเดือนแปด แต่เรา กลับมาตรงนี้ละเห็นปีเห็นน้อง ไป เห็นหน้า พอออกเท้าไม่ออกเท้าคนนะครับ ขึ้นไปหลายคน ว่าผมไปทาง เรื่องพระบาท สีชมพู พ่อไม่ออกว่าที่คือว่า คือพระตาวัด ว่าพระตาวัด ถ้า หา วัดไม่ทำเลยเพราะเราว่า ถ้า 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 ประเพณีเขาถือทอดเขาพี่น้อง แต่ ตรงข้ามไปก็หาพระเขาเด้อพอหนา ถือว่าถือว่าเลย ว่า เนี่ย หลวงตาข้า
คนก็ความลังมาเรื่อย ลังมากหัวตะลังมา พระจำพรรษาปีนี้ก็สิมีอยู่เก้ารูป ของวัดพิสารโคกไม้งาม เป็นยังบุญแต่ละปีแต่ละเดือนไทยอยู่ พระสงฆ์องค์เจ้าก็มาจำพรรษานำดีอยู่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน หลวงพ่อก็มีให้เบิ่งส่ำนี้ก่อน ท้ายนี้ก็ให้ญาติโยม ผู้เบิ่งผู้แยง ผู้ดูอยู่นี่ ดูคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกท่านทุกคนเด้อ เบิ่งแล้วจะลืมกดซับสไครบ์ให้หลวงพ่อนำเด้อ กดติดตาม กดระฆัง กดแชร์ กดไลค์ให้หลวงพ่อนำแน่ เอา มีส่ำนี้ละ เจริญพร